เอาล่ะ แค่กิน Nestlé Blueberry Cheesecake Sandwich Ice Cream ก็จะได้เห็นหน้าเขาสินะ หืม หืมอร่อยมาก มายัง
ไงตามคำเรียกร้อง
เฮ้ย มาแล้ว อ๋อ เดบิวต์ได้เลยนะเนี่ย นุ่ม หอมมาก อันยัง เอาละคำสุดท้าย อ่ะอุ๊ย หัวหน้า นายดีพอจะมาคบกับฉัน โอ้โห ดี อันนี้ดีจริง อุ๊ย ความรักมันเข้าตา เออ บลูเบอรี่คิส สู่คิดได้เรา
เพราะ Nestlé Blueberry Cheesecake Sandwich Ice Cream จะพาคุณฟินกับรสชาติที่นุ่มละมุนชวนเคลิ้มเหมือนความรัก อืม อืม อะไรอยู่ในปากอ่ะ อ๋อ I love you Blueberry นี่เอง
บ้า ใครจะไปขอแต่งงานล่ะ <laughs> แต่งค่ะ
ซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือสั่งผ่านแอปก็ได้นะ